ระวัง อากาศแบบนี้ อยู่ที่ไหนดี สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศในวันนี้ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ในวันนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลง จึงทำให้หลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลง โดยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงเช้า แต่ถึงอย่างไรในช่วงบ่ายถึงค่ำก็ยังคงมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเกษตรกรที่ทำการหว่านข้าวลงไปแล้ว เพราะหากฝนยังคงตกต่อเนื่อง ข้าวที่ได้หว่านลงไปอาจจะจมน้ำและเน่าเสียก่อนที่จะผลิใบออกจากเมล็ด แต่รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดบ้างที่ยังคงมีฝนตกและตกหนัก ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พยากรณ์อากาศในวันนี้ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองลดลง แต่ยังคงมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้เอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศจะเห็นได้ว่า บริเวณตอนบนของประเทศจะมีฝนลดน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ที่อาจจะมีฝนตกได้ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะมีลมกระโชกแรง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกและตกต่อเนื่องไปอีก จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าระวังในบริเวณที่มีน้ำสะสมอยู่เดิมนะคะ ซึ่งอาจจะไปสมทบกับมวลน้ำที่จะตกขึ้นมาใหม่ จนอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทั้งบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเอาไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ห่างไกลโรคภัยนะคะ และก่อนจะจบคลิปไป เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพอากาศในวันที่ 5 พฤษภาคม เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ